Bubbles, bubble tails, bubble tails, bubble tails. Let's join Bubble Tales, Bubble Tales, Bubble Tales. La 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 la. Let's join Bubble Tales, Bubble Tales, Bubble Tales. Bubble Tales.
ตอนโรงพยาบาลของเล่น สวัสดีค่ะ ที่นี่โรงพยาบาลของเล่น มีอะไรให้รับใช้คะ อ๋อ พอดีว่าของเล่นของฉันเสียนะจ๊ะ เป็นตุ๊กตา เขาไม่ยอมเดินช่วยดูให้หน่อยนะ อ๋อได้เลยค่ะ อย่างนั้นเชิญพบกับคุณหมอของเราข้างในเลยนะคะ เชิญลงทะเบียนที่แผนกต้อนรับของเราเลยค่ะ อยู่ตรงนี้นะคะ เชิญด้านนี้เลยค่ะ ลงทะเบียนตรงนี้ โอ้ ขอบคุณมากค่ะ ของเล่นมีอาการยังไงบ้างคะ โอ้เขาไม่ยอมเดินนะคะ ไม่ทราบว่าเป็นอะไร ถ้าอย่างนั้น เดี๋ยวไปหาคุณหมอที่อีกห้องเลยนะคะ ต้องไปห้องที่เป็นตุ๊กตาตัวเล็กๆโดยเฉพาะ ได้เลยค่ะ อันนี้ก็เป็นห้องสำหรับของเล่นที่เป็นพวกที่ใช้ไขลานนะคะ อ๋อค่ะ แต่เดี๋ยวเราจะต้องไปอีกห้องนะคะ นี่เป็นห้องตุ๊กตาสัตว์นุ่มๆค่ะ โอ้ มีเยอะแยะเลยนะคะ น่ารักทุกตัวเลย ใช่ค่ะ พวกตุ๊กตาป่วยจะมารักษากับเราเยอะเลยค่ะ และนี่ก็เป็นห้องสำหรับตุ๊กตาหมีที่ป่วยนะคะ โอ้โห มีตุ๊กตาหมีป่วยหลายตัวเลยนะคะ ใช่ค่ะ บางตัวก็หูเจ็บ บางตัวก็เท้าเจ็บ เห็นไหมคะ ใช่ค่ะ น่าสงสารจังเลย ส่วนห้องต่อไปนี่ก็คือตุ๊กตาทั่วๆไปค่ะ อ๋อ มีเยอะมากเลยนะคะ ใช่ค่ะ มีทุกชนิดเลย ไปที่ห้องตุ๊กตาตัวโตก่อนค่ะ แล้วถึงจะไปที่ห้องตุ๊กตาตัวเล็ก นี่ไงคะ ห้องตุ๊กตาตัวโต โอ้ มีมารักษากันเยอะเหมือนกันนะคะ ใช่ค่ะ แต่ของคุณเป็นตุ๊กตาตัวเล็ก เราจะต้องเดินเลยไปอีกหน่อยนะคะ นี่ไงคะ ห้องสำหรับของเล่นสำหรับเด็กผู้ชายก็จะมีพวกจรวด รถยนต์ หุ่นยนต์ โอ้ย ดูสิคะมีหุ่นยนต์ป่วยอยู่ตัวหนึ่งด้วย ใช่ค่ะ เขาเพิ่งมารักษากับเรา นี่ค่ะ ห้องสำหรับตุ๊กตาตัวเล็ก อ๋อ โอเคค่ะ และนั่นไงคะคุณหมอ ไปพบคุณหมอได้เลยค่ะ อ๋อ ขอบคุณค่ะ อ๋อ ตุ๊กตาเป็นไรมาเหรอครับ คือเขาไม่ยอมเดินนะคะ ไม่ทราบว่าเป็นอะไร อ๋อ ได้ครับ เดี๋ยวผมตรวจให้นะครับ ไหนดูซิว่าเป็นอะไร ส่วนอื่นก็ปกติดี สงสัยว่าจะถ่านหมดนะครับ เอาละครับ หมอเปลี่ยนถ่านให้เรียบร้อยแล้วนะ ลองให้ทดลองเดินดูสิ โอ้ ตายเขาเดินได้แล้วค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะคุณหมอ ตุ๊กตาหายดีแล้ว ขอบคุณมากนะคะ ยินดีเลยค่ะ
โอกาสหน้าเชิญใหม่ครับ
โอกาสหน้าเชิญใหม่นะคะ ขอบคุณค่ะ
ถ้าชอบ Bubble Tale อย่าลืมกดติดตามนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย